กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับมูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่ สามสิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้หัวข้อ แปดสิบ ปีวิทยาศาสตร์การแพทย์และการสร้างเครือข่ายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เผยว่าเพื่อเป็นเวทีนำเสนอผลงานวิชาการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ตลอดจนพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมทั้งเป็นการเผยแพร่ผลงานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และการสาธารณสุขให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในวงกว้างได้สำหรับรางวัลนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรพิไลพันธ์พุทธวัฒนะที่ปรึกษาศูนย์วิจัยพัฒนานวัตกรรมคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลและมอบรางวัลงานวิจัยดีเด่น ดี เอ็ม เอส ซี Award จำนวน สาม รางวัลให้แก่รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปิติทุวจิตคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทิตพงศ์ส่งแสงคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและนางสาวสกาลินไตรศิริวานิชสถาบันชีววัตถุกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ในทุกๆปีเนี่ยเราจะจัดงานประชุมระดับชาติผู้ร่วมงานเนี่ยก็มาจากหลากหลายในประเทศนี้ก็จะได้มาพบปะกันแล้วก็มีการนำเสนอผลงานวิชาการไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยมานำเสนอด้วยปากเปล่าหรือว่าเป็นโปสเตอร์เป็นอะไรก็แล้วแต่นะแล้วมีการประกวดกันตั้งแต่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เกียรติยศนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ดีเด่นรวมทั้งผู้ที่ทำผลงานวิชาการแล้วก็ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องเราก็เชิญมารับรางวัลพูดถึงงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ในรอบนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะมันครบ แปดสิบ ปีนั่นก็หมายความว่าเราได้ทำงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ในประเทศไทยมายาวนานพอสมควรก็มีความก้าวหน้าในหลายๆเรื่องเราเป็นคนที่รู้จักไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยก่อนที่เขาจะประกาศชื่อว่าเป็นไวรัสซาโควีทูด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ทำให้มีคนไข้นอกประเทศจีนมาในประเทศเราเนี่ยเราก็ตรวจพบแล้วก็สามารถจะวินิจฉัยได้ว่าเป็นโควิด สิบเก้า อย่างนี้เป็นต้นในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็พัฒนาเทคโนโลยีหลายเรื่องไม่ว่าจะการตรวจชันสูตรหรือแม้กระทั่งเรื่องของการคุ้มครองบริโภคเช่นเราพัฒนาชุดตรวจสเตียรอยด์ในยาง่ายๆสารปนเปื้อนสารเคมีในอาหารในผักผลไม้อะไรพวกนี้เป็นต้นเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถจะใช้เทคโนโลยีนี้ได้ในวงกว้างซึ่งเราก็จะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เอกชนไปดำเนินการส่วนความก้าวหน้าเนี่ยในเรื่องอื่นๆเนี่ยเราติดตามงานวิชาการก็จะสังเกตว่าเราเชิญทางตัวแทนของ ซี ดี ซี ประเทศไทยมาด้วยซึ่งภายใต้ความร่วมมือของเรากับเขามายาวนานเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเรื่องการฝึกอบรมเรื่องการพัฒนาห้องปฏิบัติการเราก็ทำร่วมกันมาจนกระทั่งเราสามารถจะทำรหัสพันธุกรรมถอดรหัสพันธุกรรมของเชื้อไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่เดิมที่เราทำมาและจนกระทั่งมาถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะเราก็ได้ทำต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ของประเทศไทยในที่สุดครับ